ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot ไปมาเลยวันนี้ผมก็พา ลูกแล้วก็หลานนะครับมา เดินป่าไล่ชาวบ้าน <laughs> ก็วันนี้ไม่ได้เดินป่าเลยนะครับก็ เมื่อกี้เจอไฟไหม้ข้างบนด้วยก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับข้างบนป่านี้เลย โอ้ยก็นี่ มันจะเป็นชาวบ้านเขาเผากันนะครับ วันนี้เราจะไป เก็บมะม่วงป่ากันนะครับ ซึ่งอยู่ในไร่ชาวบ้านนี้เองเป็นต้นไม้ใหญ่เลย วันนั้นผมมาเจอนะครับ นี่ก็เลยพา ลูกแล้วก็หลานมา กินกัน เราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันเลย เราจะไปดูต้นมะม่วงซิว่า มันหมดไปหรือยังนะครับ วันนั้นผมมาก็เกือบอาทิตย์หนึ่งละ บริเวณนี้ก็โดนไฟไหม้หมดละตอนนี้หญ้าอะไรก็เริ่มขึ้นแล้วครับเขียวขจีเลย ฟ้าก็ครึ้มๆ นี่ผมอาสาเป็นตากล้องเลย โอ้ย กำลังเผา ต่อ กอ ไม้ไผ่อยู่ ตรงไปตรงไป โอ้ย มันขึ้นยังหอบอะ โอ้โห คนเหนื่อยเลยขึ้นมาข้างบนนี้ ตรงนี้เขาเตรียมไร่นะครับ จะปลูกอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ เห็นจากข้างล่างขึ้นมา สะหอบเลย ทางนี้ทางนี้
เล่นน้ำทางนี่ ไปจัง เดินทาง
โอ้ย ล่างนู้น ไปตรงปากกล้วยนู้นน่ะ โอ้ โอ้อยู่ข้างล่างนี่โอ้โห มีกล้วยสุกด้วย นี่เลย เหลืองออยเลย กล้วยสุกหรือกล้วยไหม้ก็ไม่รู้นะครับ เป็นกล้วยสุกเขาเอาไม้ค้ำยันไว้ด้วย นู่นไงต้นมะม่วงป่าต้นนู้นเลย นั่น ไปดูซิ ยังเหลือหรือเปล่า โอ้เหลืออยู่นะใช่ไหม เหลือแต่ ไม่รู้จะเก็บกินได้หรือเปล่าไปดูตรงพื้นนี้มีไหม ส่องให้ทุกคนดู นี่เลย ลูกๆนี่เลยนี่
จบแล้ว จบแล้ว
รอบๆบริเวณนี้เป็นไร่ชาวบ้านทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ย ชาวบ้านก็มาอยู่ฝั่งนู้นด้วย มีกรงมีไก่ด้วยนะครับ กำลังคุยเขี่ยหาอาหารอยู่ มีไหม โอ้โห นี่เลย เขาบอกว่ามีนะครับ โอ้ยโคตรลื่นเลย อร่อยไหม เปรี้ยวหรือว่าอร่อย
ไม่อร่อยไหม
เปรี้ยวอยู่ครับ
เปรี้ยวอยู่ <laughs> เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
ไหนดูเม็ดสิเม็ด แก่ยัง
ฉันอยากฉันแก่เนี่ย
นี่ โอ้โห เมล็ดแมลงจอนะครับ
หาเรื่อยๆนะครับ
เก็บมาดิเก็บทุกเม็ดเลยเขียวๆอ่ะมา
เก็บมาดูซิว่ามันยังไม่สุก นี่ไงลูกเล็กๆอ่ะ
เมื่อกี้เขาเก็บเด็กๆเก็บได้นะครับ เอามาโยนทิ้งแถวนี้เลย
อุ้ยไม่น่า
บีบเม็ดให้ดู
อุ้ยลูกนี้กำลังบอกที่ได้ ลอกมากิน
โอ้
อุ้ย
เม็ดอย่างใหญ่เลย
อุ้ย มันมาสุดๆเป็นไหน
ก็ต้นเป็นต้นนี้เลยนะครับมีสองต้น ต้นนี้ไม่ใช่นะครับเป็นต้นนี้ ข้างบนกิ่งแห้งๆเนี่ยมันโดนไฟลนนะครับ มันก็เลย ร่วงหมดเลย พวกใบแต่ก็เหลือ ผลอยู่นะครับนี่ผลเต็มเลย โอ้ไฟไหม้ฝั่งนู้นดังมาก เดี๋ยวเด็กๆเก็บลงขึ้นมาก่อนผมจะลองชิมนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า บอกว่าเปรี้ยว
อืม อร่อยมาก ส่งมะม่วงมาให้กินด้วยนะครับ
ให้เก็บไหมสิ
ส่งมะม่วงมาให้กินด้วยนะครับ
โปโลมา
เดี๋ยวกูเอา
เอามาก็ช่วยมา
เยอะ
โอ้นิ่มๆเลยลูกนี้ ลองชิมให้ดูนะครับ มันก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแมลงมันเจาะ โอ้มีนงมีหนอนด้วย โอ้โห ให้เรากินข้างดีๆ นี่เลยลงดินดำแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราให้เด็กๆเก็บใส่ถุงไปนะครับแล้วก็ไปกินกันที่บ้าน เดี๋ยวเยอะไหมข้างล่างนู่นมีเยอะไหม
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอาถุงใส่ก่อน
นี่เดี๋ยวขอฟงจนช่วงมัวแล้วก็บุญเนาะ
ตอนนี้ให้เด็กเก็บใส่ถุงกันนะครับ
ชิน่า
เก็บอะไรโปโลไปเก็บข้างล่างไปข้างล่างน่าจะเยอะกว่าบนนี้ โอ้ตรงกอไผ่เต็มเลย
มาแรง
โอ้ หล่นเต็มเลยแต่ว่า ลูกมันระเบิดหมดละเอาวะ เก็บลูกดีไม่ดีก็เก็บไปหมดเลย ตรงนี้ไปข้างล่างโอ้โหชันมาก
โอ้ลำบาก
นี่พาลูกทีมมาเก็บ ใช้ได้ใช้ได้ก็ลูกที่มันหล่นเนี่ยมัน เริ่มจะมีอายุแล้วนะครับเนี่ยมันเป็น นั้นละโดนกินโดนอะไรละ
มันก็พอ แล้วจะดูตรงใหม่ๆเลยสวย
ตกใหม่ๆเลยครับนี่
น่าไปแล้ว เก็บได้แค่หนึ่งลูกแต่ว่านั่นคือ
เฮ้ย
ถุงไปเลย
ลืมแล้วเขาแล้ว
นู่น
โอ้โห ชันสุดๆบริเวณนี้ โอ้โหระวังนะ ไหลไปข้างล่างเลยนะเนี่ย
หอมครับ
อุ้ย มีเสียง แม่ไก่ป่าด้วย กระตักกระตากอยู่ข้างบน เรามาเก็บ ม่วงก่อนดีกว่า
นี่ตรงนี้เยอะมาก
อู้
เอง โอ้ย
โอ้ยระวังนะ ถลายนี่ไปข้างล่างห้วยเลยนะ
ไปไกล ไปเนาะ
เอา ถุงมา
โอ้
โอ้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โห
เยอะอยู่ครับ
โอ้
อ่ะฮะ
ได้ถุงหนึ่งละ ครึ่งถุงไปละ เอา โอ้ก็ตอนนี้ เย็นมากแล้วนะครับพระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วพวกผมก็มาเก็บ มะม่วงป่าแป๊บเดียวนะครับโอ้โหด้านนี้สว่างจ้าเลย นี่นะครับต้นนี้เลย ตอนนี้พวกผมก็เก็บได้ประมาณครึ่งถุงแล้วนะครับเดี๋ยวพวกผมก็จะเดินทาง กลับบ้านกันแล้วไหนดูซิเซ้ง ถุงขนาดไหนโอ้นี่เลย ไปกินด้วยนะครับลูกไหนดีกินก็กินเลย ไหนไม่ดีก็ทิ้งนะครับ โอเคไปเดินทางกลับโอ้ย มีหนึ่งลูกพึ่งร่วงด้วย ให้คนสุดท้ายแบกเป้ผมไปเลย นี่ไฟไหม้หมดนะครับ ก็เลยไม่รกเท่าไหร่ แล้วก็นี่เป็นสวนกล้วยชาวบ้านซึ่งโดนไฟไหม้หมดแล้ว นี่เลย นี่ เครือของกล้วยโดนไฟไหม้ดำปิดปีเลย โอ้โห กล้วยร่วงเต็ม อุ้ย แกป่าร้องมาจากข้างบนหรือเปล่า เมื่อกี้อะนะ
บินไปแล้ว
เดี๋ยว
นั่นไงไม่ใช่จ้อนตรง
นั่นเป็นนก
อยู่บนต้นไม้จริงๆด้วย
ไม่ใช่นั่นเป็นนก
อยู่บนเขาบนนู่น
ไป
ไป
กินกล้วยก่อน
กินไม่ได้กินไม่ได้ของเขา
เราก็ทำแกงเขียวหวานที่นี่เนาะ